แทนนี่ River Fly โฟร์ นะครับจาก Nike ครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะเพื่อนๆ เอาละ River Fly โฟร์ นะครับเพื่อนๆครับคู่นี้เป็นรองเท้าเทรนเนอร์ของ Racing เป็นรองเท้าคู่ซ้อมนะครับในการใส่ทำความเร็วนะครับจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับโฟมใช้เป็น Cushlon สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้เนาะ Cushlon สามจุดศูนย์ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย Nike เนี่ยเขาใช้โฟม Cushlon มาตลอดนะครับก็เพิ่งจะพัฒนามาเป็น React React X นะครับแล้วก็มี Zoom X นะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นตัวล่างๆตัวเริ่มต้นอะไรแบบนี้ก็จะใช้ Cushlon นะครับอย่าง Vomero สิบเจ็ดเนี่ยก็ใช้ Cushlon นะก่อนจะเป็นรุ่น สิบแปด ใช้ React X แล้วก็ Zoom X แทน รุ่น สิบเจ็ดเนี่ยเขาใช้ Cushlon แล้วก็บวกกับ Zoom X นะครับ คู่นี้ Rival Fly โฟร์ ก็เป็น Cushlon สามจุดศูนย์ นะครับนอกเหนือจากโฟมที่เป็น Cushlon แล้วนะครับคู่นี้มีแผ่นด้วยนะเป็นแผ่นไนลอนนะครับเคาะเข้าไปเนี่ยแข็งๆ ตรงนี้เห็นไหมสีดำๆแผ่นไนลอนนะครับแล้วก็มี Air Zoom ที่บริเวณหน้าเท้าตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ด้านในแหละไม่รู้อยู่ตรงไหน มี Air Zoom ที่บริเวณหน้าเท้าด้วยนะครับ อ่าครับ River Fly โฟร์ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรองเท้า Racing รองเท้าซ้อม Racing นะครับเพราะนั้นเขาจะเขียนชัดเจนว่า Nike Racing นี่ เห็นไหม นี่ และสีคู่นี้เป็นสีอะไรครับสี prototype ด้วยนะกว่าจะไปตามหาสีนี้มาได้นี่นานเหมือนกันนะ ยากเลยทีเดียวนะครับ Outsole เป็นลายวัฟเฟิลแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดีไซน์ก็ซิ่งนะโลโก้ Nike คาดแบบนี้เลย นี่ ฝั่งนี้มีสีส้มคาดแบบนี้ด้วยนะครับเรามาดูส่วนอื่นเพิ่มเติมบ้างนะครับ บริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะครับ Heel counter ตรงนี้ก็แข็งนะครับ แข็งทีเดียวนะจับบีบได้แต่ก็ไม่ได้บีบได้ง่ายนักนะครับกดก็พอกดลงได้เหมือนกัน ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางมีบุนุ่มบริเวณหลังเท้าเล็กน้อยนะครับตรงนี้ครับ insole ถอดได้ปะ insole ถอดไม่ถอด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 ได้แหละแต่ติดกาวอยู่ เออ ถอดได้ ถอดได้ครับแต่มันติดกาวอยู่นะครับแต่ถอดได้ครับ แล้วก็ ที่ insole เขียน อาร์ เอฟ Riverfly ด้วยนี่สวยงามนะตรงนี้มีตัวอักษรสามบรรทัดเขียนว่า เดี๋ยวผมขอท่องก่อนนะ Nike Running Race Day to Every Day Fly High and Fast Forward เห็นไหม Nike Running Race Day to Every Day Fly High and Fast Forward แหม Fly High ก็ใช้ Air Zoom ไง Air Zoom ตรงนี้ก็ช่วยให้เรานั้นบินได้สูงขึ้น เด้งได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยนะเพราะมี Air Zoom นะครับนะถ้าเพิ่มเติมสเปคของรองเท้านิดนึงนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบมิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูง ยี่สิบสอง มิล โอ้รองเท้านี่ สามสิบ มิลเองอะเออ ถึงว่าต่ำมากเลยนะเนี่ย สามสิบ นะครับ หน้าเท้า ยี่สิบสอง drop อยู่ที่ แปด นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัม สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมก็กลางๆ แต่วัสดุเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรที่มันพิเศษมากนะ โฟมไม่ได้เป็นโฟมตัวเบาของเขานะครับราคาขายอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ผมได้คู่นี้มาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ มันลดราคาพอดี แต่กว่าจะหาสีนี้ได้ก็หายากเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่คู่นี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับเอาละเรียบร้อย test กันแล้ว Rival Fly โฟร์ นะครับจาก Nike นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากคู่นี้เลยนะครับ นั่นก็คือพื้นของรองเท้าอ่ะมันต่ำกว่าปกติ ซึ่งถ้าดูจากสเปคที่เล่าให้เพื่อนฟังไปนะว่าส้นเท้าเนี่ยสูงแค่ สามสิบ นะครับ แล้วก็หน้าเท้าเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ drop อยู่ที่ แปด เนี่ยส้นเท้าสูง สามสิบ เนี่ยเอาจริงๆนะมันมันก็เป็นรองเท้าวิ่งปกติอะแต่เดี๋ยวนี้เขาขยับความสูงของโฟมขึ้นไปไงขึ้นไปถึง สี่สิบ บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาเจอในรองเท้าที่พื้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมันต่ำกว่าปกตินะ <laughs> เออเพราะเดี๋ยวนี้ขึ้น สี่สิบ กันหมดเลยนะครับแบบขึ้นแบบแตะแตะกัน สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรเงี้ยมาตลอดนะครับพอมาเจอคู่นี้ปุ๊บเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบมันก็เลยรู้สึกแบบ feeling ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเรารู้สึกว่าเราจะยืนแบบใกล้ชิดกับพื้นถนนมากขึ้นนะครับเหมือนกับพวกรองเท้า Racing Flat ในสมัยก่อนเลยแบบนี้เลยนะครับพื้นบางๆหน่อย แต่นี่ก็ยังถือว่าไม่บางมากนะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่นอื่นๆของ Nike เนี่ยนะครับผมว่ารุ่นนี้แทบจะบางสุดแล้วมั้งนะพอไปดูอย่างของ Vaporfly สี่เนี้ยล่าสุดที่ออกมาที่ปรับความหนาของโฟมลงนะครับจาก สี่สิบ เหลือ สามสิบห้า ก็ยังหนากว่าคู่นี้ประมาณ ห้า มิลนะหรือจะเป็นคู่อย่าง Zoom Fly หกใช่ไหมครับรองเท้าตัวซ้อมอีกหนึ่งคู่ที่ใส่แข่งได้ด้วยนะครับก็หนาถึง สี่สิบสอง มิลรวมไปถึงเปกัสซัสสี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย Pegasus สี่สิบเอ็ดยัง สามสิบเจ็ด เลย คู่นี้เหลือแค่ สามสิบ เองนะครับก็เขากำหนดอยู่แล้วครับว่าคู่นี้คือ Rival Fly โฟร์ เนี่ยเป็นรองเท้าซ้อมสำหรับการใส่ในวันแข่งขัน แล้วก็ซ้อม Racing จริงๆนะครับ Feeling การสวมใส่ก่อนนะครับคู่นี้นะครับเอ่อมันเป็นรองเท้าตัวเริ่มต้นราคา save budget หน่อยนะครับคู่นี้เปิดราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องระบายอากาศดี ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบ สวมใส่สบายแบบรู้สึก ไม่ไม่กระชับแน่นมากนักนะคือถ้าไปเอากับตัว top top อย่างเช่นพวก Vaporfly สี่ หรือว่า Zoom Fly หก อะไรแบบนี้หน้าผ้าอะไรต่างๆนะครับการสวมใส่เนี่ยมันจะรู้สึกสบายกว่านี้แต่คู่นี้ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบขนาดนั้นนะครับถามว่ามันใส่กระชับดีไหมกระชับดีแต่มันรู้สึกอึดอัดแน่นไปสักนิดนึงตัวของบริเวณรอบข้อเท้าอะไรพวกนี้มันมีความหนานะครับแล้วมันไม่ใช่เป็นรองเท้าซัพพอร์ตซะทีเดียวอ่ะคือถ้าเรานึกภาพรองเท้า racing เราอยากได้อะไรที่มันบางๆเบาๆหน่อยใช่ไหมแต่คู่นี้มันเป็น training ของ racing อีกทีไงเพราะฉะนั้นโฟมไอตัวรอบข้อเท้าอะไรพวกนี้มันก็จะหนาหน่อยนะครับแล้วก็ตัวหน้าผ้าเนี่ยมันยังคงมีความหนาอยู่บ้างนะครับเพื่อเพิ่มความทนทานในการใช้งาน เพราะฉะนั้นการสวมใส่จะรู้สึกว่าแน่นๆนิดนึงแต่ผมใส่ตรงไซส์คู่นี้นะใส่ได้สบายๆนะครับหน้าเท้าก็ขยับนิ้วเท้าได้แบบโอเคเรายืนแบบเต็มเต็มเท้าได้ไม่มีปัญหาอุ้งเท้าไม่ตกไม่ดันนะครับส้นเท้าก็ยังกระชับติดเท้าดีเวลาที่เราวิ่งนะครับจังหวะที่เราวิ่งเร่งความเร็วอะไรขึ้นมาเนี่ยรองเท้าก็ติดเท้าเราไปตลอดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการสวมใส่ผมใส่ตรงไซส์ยี่สิบแปดเซนนะครับเท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมบวกที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับเพื่อนๆผมใส่แล้วโอเคสบายมากเลยถามว่าถ้าเกิดใส่บวกแค่หนึ่งเซนเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ได้ไหมก็พอได้นะแต่ถ้าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถนัดนะครับก็เลยเลือกที่จะใส่ สองแปดศูนย์ แล้วก็ทุกคู่ผมจะใส่ สองแปดศูนย์ หมด สิบ ยู เอส นะครับเพื่อจะได้วัดเปรียบเทียบน้ำหนักแล้วก็การสวมใส่แต่ละคู่ที่ไซส์เท่ากันเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับถ้าเทียบคู่นี้กับ Pegasus สี่สิบเอ็ด การสวมใส่ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับพวกแต่ถ้าไปเทียบกับพวก Vaporfly อะไรพวกนี้จะต่างกันเพราะว่าพวกนั้นผ้าหน้าผ้า upper รอบข้อเท้าพวกนี้มันบางกว่ากันเยอะนะฮะโอเคเรื่องการสวมใส่ไม่มีปัญหาครับผมว่าเป็นรองเท้าที่ถือว่าใส่ง่ายแล้วก็ใส่สบายอีกคู่หนึ่งนะแล้วก็ยืนได้เต็มๆแบบไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมามาที่ตัวโฟมบ้างนะครับโฟมใช้ Cushlon สามจุดศูนย์ นะ Cushlon สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็นตัวโฟมเริ่มต้นของรองเท้า Nike นะครับซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยชื่อนี้นักเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับ React X ซึ่งอยู่ใน Pegasus สี่สิบเอ็ด นะครับคุ้นเคยกับ Zoom X ซึ่งอยู่ในพวก Vaporfly อยู่ใน Zoom Fly เอ่ยนะครับ Alpha Fly แบบนี้แต่ Cushlon สามจุดศูนย์ เออ ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้ว Cushlon เนี่ยมันก็มีมาตั้งนานแล้วล่ะนี่มันรุ่น สามจุดศูนย์ แล้วนะมันเป็นโฟมยุคเก่าๆที่รองเท้า Nike ก่อนหน้านี้ครับก็จะใช้โฟมรุ่นนี้กันถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นพวก Vomero สิบเจ็ด เนี่ยยังใช้คู่ยังใช้ Cushlon อยู่นะครับแต่มารุ่น สิบแปด จะเปลี่ยนเป็น React X แล้ว โฟมเป็นยังไงบ้าง feeling มันแน่นครับ มันแน่นบอกเลยนะครับ มันแน่นๆ แล้วก็มีความนุ่มด้วยเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มยวบเหมือน Zoom X นะ แล้วก็ไม่เหมือน React X Feeling ไม่เหมือน React X แล้วก็ไม่เหมือน Zoom X React X เนี่ยยังนุ่มกว่านี้ แล้วก็ Zoom X จะนุ่มมากกว่านี้ แล้วก็ตอบสนองดีกว่านี้ คู่นี้มันจะเป็นแบบนุ่มๆแน่นๆนะครับ เรื่องการตอบสนองเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะมาก แต่ยังดีที่มันมี Air Zoom มี Air Zoom นะคู่นี้อยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ ช่วยในเรื่องการตอบสนองให้มันรู้สึกเพิ่มมากขึ้น ไม่งั้นถ้าโฟม Cushlon ตัวเดียวนะ มันจะออกเป็นแบบ support หน่อยๆอ่ะ แล้วก็โฟมก็จะหนืดๆ เวลาวิ่งมันแบบไม่ค่อยตอบสนองเท่าที่เท่าที่ควรจะเป็นแบบ เฮ้ย ถ้ารองเท้า Racing อ่ะมันควรจะตอบสนองมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมคู่นี้เป็นคู่ซ้อม Racing Trainer นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยเขาให้นักกีฬาเนี่ยที่จะใส่ในวันแข่งขัน เป็นเป็นคู่ที่ใช้ซ้อมเพื่อวันแข่งขัน เพราะฉะนั้นนะครับน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เนี่ยน้ำหนักกลางๆนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวท็อปไปเลยอย่าง Vaporfly ก็จะเป็น สองร้อยสอง กรัม หรือว่าล่าสุดเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมอย่างเงี้ย เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยมันเป็นคู่ซ้อมเพื่อใช้ในวันแข่งขัน ใส่วัสดุเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับรองเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้าเอย เอาโซเองเอยอะไรพวกนี้นะครับ คู่นี้ถือว่าทำออกมาสำหรับการใส่ซ้อมนะ ผมว่ายังยังออกมาได้โอเค ยังออกมาได้โอเคอยู่นะครับ เพราะมันไม่ได้มีสเปคอะไรที่หวือหวามากนะ ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท เพื่อนๆจะเอาอะไรล่ะ จะใส่คาร์บอนไหมสำหรับ Nike คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าเป็นอย่าง Zoom Fly หก อย่างเงี้ยโอเคใส่คาร์บอนแต่ราคาเท่าไหร่ครับ หกพันสองร้อย คู่นี้ สามพันเจ็ดร้อย ผมซื้อลดแล้วเหลือ สองพันสี่ร้อย ด้วยนะครับ เพราะนั้นอย่าคาดหวังว่าจะต้องแบบโอ้เด้งเปรี้ยงป้างจี๊ดจ๊าดคู่นี้คือได้น้ำหนักเบาได้ดีไซน์ที่เป็นแบบ Racing นะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับโฟมแน่นนุ่มแน่นแน่นแน่นนำเลยนะแน่นแน่นนำนำเลยแล้วก็นุ่มนิดๆตอบสนองมีพอประมาณแต่ไม่ได้เยอะมากไม่ได้หวือหวามากไม่ได้เด้งแบบส่งเหมือนพวกใส่ Vaporfly หรือกระทั่งแบบ Zoom Fly หก เองก็ตามไม่ได้เด้งขนาดนั้นนะครับอย่าคาดหวังว่ามันจะเด้งอะไรแบบนี้ก็ถ้าจะให้สรุปนะเพื่อนๆครับว่า Riverfly โฟร์ ของ Nike เนี่ยเหมาะกับใครนะครับใครที่เป็นคนชอบรองเท้าแบบ Racing Flat พื้นต่ำๆนะ support น้อยๆหน่อยนะครับหลงรักอ่ะชอบชอบมันมีคนที่ชอบแบบนี้มีจริงๆนะครับอย่างที่อย่างที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนักวิ่งเขาก็จะชอบรองเท้าพื้นบางๆกันคู่นี้ผมเห็นที่ญี่ปุ่นโอ้โหวางขายกันเต็ม shelf เลยแต่ที่ไทยเนี่ยไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีวางขายไม่ค่อยมีคนซื้อกันนะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็สไตล์การวิ่งของแต่ละคนนะครับอ่าใครชอบ Racing Flat นะครับใครที่ เอ่ออยากได้รองเท้าแบบ Daily Trainer ได้นะครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer นะ แล้วก็สามารถเอามาใส่ซ้อมพวกแบบ Tempo ได้ทำความเร็ว Interval Training พวกนี้ได้นะครับ คู่นี้ Riverfly โฟร์เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้ ส่วนจะใส่ในวันแข่งขันได้ไหม เอาจริงๆมันได้อยู่ ใส่ ห้า โล สิบ โลจนถึง สี่สิบสอง ได้ แต่มันเป็นคู่ซ้อม มันมีคู่อื่นที่เพื่อนๆควรจะเลือกไปใส่แข่งมากกว่านะครับ เช่นเพื่อนๆอาจจะหยิบ Zoom Fly หก เพื่อแข่งในระยะที่ไกลหน่อย เช่น ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หรือถ้าระยะที่สั้นลงมาหน่อยสัก ห้าสิบ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยอาจจะเป็น Vaporfly สี่ ดีไหมนะครับ หรือถ้าระยะยาวตัวแข่งอาจจะเป็นเอ่อ Alphafly สาม แบบเนี้ย แล้วก็เอาคู่เนี้ย Riverfly โฟร์เนี่ยเป็นคู่ซ้อม เพราะว่ามันมีความทนทานสูงไง แล้วก็ราคาไม่แพง ใส่พังก็อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ เอาเป็นหนึ่งใน Shoe Rotation ของเพื่อนๆนะครับ Shoe Rotation ถ้าถ้าตอนนี้นะของ Nike นะ ผมคิดว่า Daily Trainer เนี่ยมีให้เลือกสองคู่ ถ้า Pegasus ถ้าชอบหนาหน่อยก็ไป Pegasus ถ้าชอบบางหน่อยก็มา Riverfly โฟร์ ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยนะ Daily Trainer มีสองคู่ให้เลือกแล้ว ส่วนถ้าเป็นซ้อมทำความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีเอ่อ Riverfly โฟร์นะครับ Pegasus ก็ได้ หรือจะใช้ Streakfly สอง ก็ได้ หรือเอาเป็น Vaporfly รุ่น สาม รุ่น สี่ ได้หมด ทำความเร็วในระดับ Interval Training Tempo เนี่ยอาจจะเป็นพวก Zoom Fly หก Riverfly โฟร์ แบบนี้นะครับ วันแข่ง โอ้โห Alphafly สาม Vaporfly สี่ นะ เอาตัวท็อปไปเลย ส่วน Recovery Day Recovery Day ก็จะมีอะไรครับ Invincible Run Vomero สิบแปด นี่ครบเลยนะ เออ ถ้าเป็น Daily Trainer Vomero สิบแปด ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการการ support เป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าเป็น Daily Trainer แบบธรรมดาทั่วๆไปก็เนี่ย Riverfly โฟร์ ก็ได้ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สามพันเจ็ดร้อย Pegasus ห้าพันสองร้อย นะ แต่ Pegasus ก็จะได้โฟมที่ดีกว่าไงเป็น React X ที่มีความนุ่มมากกว่านี้นะครับ มีการตอบสนองที่มากขึ้น แต่คู่นี้อาจจะไม่ได้นุ่มขนาดนั้น แต่ก็ยังพอมีการตอบสนองจาก Air Zoom ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ฝากเป็นความคิดเห็นของผมสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ Riverfly โฟร์ จาก Nike ครับ กลับมาที่สตูดิโอของเราแต่แดน Riverfly โฟร์ นะครับจาก Nike ครับ Race Day to Everyday Fly High Fast Forward นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมส้นเท้าสูง สามสิบ หน้าเท้าสูง ยี่สิบสอง มิลนะครับ drop อยู่ที่ แปด น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส ครับเพื่อนๆ นี่หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบอีกสักทีนะครับ เราอยากรู้จังเลยว่ามีใครเป็นแฟนของ Riverfly บ้าง เพราะว่าจริงๆมันออกมาหลายรุ่นแล้วนะ นี่รุ่นที่สี่นะ ใครเป็นแฟนบ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าถ้าเกิดเคยใส่รุ่นนี้มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม จะไปต่อกับรุ่นที่สี่นี้ไหม หรือพอผมมารีวิวคู่นี้แล้ว เพื่อนๆเห็นดีไซน์แบบนี้แล้ว อยากจะไปจัดสักคู่หนึ่งเก็บไว้ในคอลเลกชันหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ และสำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ